สวัสดีจ้ะทุกๆคน และนี่คือเรื่องเล่าจากเงาพระจันทร์ ผู้หญิงคนนี้กำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่าง คนที่ชอบช่วยเหลือและเห็นอกเห็นใจ กำลังรอคอยในเรื่องของเงิน ในเรื่องของการค้าธุรกิจ แล้วอย่างไรต่อคะพระจันทร์ ซึ่งมันดูเหมือนความไม่ชัดเจน เหมือนนั่งมองดวงจันทร์ แต่ยังมองไม่เห็นความเป็นจริง แล้วจะเกิดสิ่งร้ายดีสิ่งใดเกิดขึ้นหรือคะพระจันทร์ ใจเย็นหน่อย ได้โปรด อย่าตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างด้วยอารมณ์ ถึงแม้เราจะรู้อยู่แล้วว่าเรื่องที่เราคิดนั้นถูกต้อง และอย่าทรมานตนแบบนี้ พอได้แล้ว หยุดเครียดได้แล้ว บางครั้งก็ต้องยอมแบ่งปันบ้าง เพื่อให้สิ่งที่ต้องการนั้นเกิดผลสำฤทธิ์ แล้วอย่างไรต่อหรือ ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ โปรดมองไว้ให้ดีว่าข้าคือ The Sun The Sun ผู้มอบโอกาส หอบเอาความสุขความสมหวัง มอบให้แด่ผู้ที่รับชมและรับฟัง ณ บัดนี้ค่ำคืนนี้จงรับไป ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามและกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ